เอาพี่น้องเอ้ยลุกได้แล้วครับ ออกสีน้ำตาลครับผมโอ้ ดูพี่น้อง โอ้ถูกใจถูกใจเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย ได้ลูกชายครับผมลูกชายครับ ลูกชายอีกแล้วอาหารนมแหละลูก อ่ะโอ้ยเบาๆงามเอ้ย ลูกจะกินนม โอ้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 ลูกจะกินนมลูกเบาๆลูกเออเออ โอ้
แต่มัน
โอ้
มัน
เออ
เสียวอยู่
เออยังเสียนี่เดี๋ยวให้มันประคองตัวก่อน ได้ลูกชายครับพี่น้องเอ้ยพี่ลูกชายครับผม เอาทะยานลูกทะยานลุกลุกอ๊บพุกโอ้อ๊บเออเอ้ยเอาเอาลูกโอ้เอาโอ้แข็งแรงเอาเอาปึ๊ดปึ๊ดแข็งแรงเอาปึ๊ดลื่นโอ้พี่น้องไอ้ลื่นเอาปึ๊ดเอา
มันมีขี่มันยืนได้
เออ เอาปึ๊ดทะยานโอ้ยลูกโอ้โอ้ยชุบโอ้ โอ้ย เออ มันลื่นครับพี่น้องคอกลื่น
อ๋อก็ออกมาฝนตกมันก็ได้
คอกลื่นครับผม เดี๋ยวให้มันอันนี้ธรรมชาติมันก่อน
เชือกมันผูกยาวโพด
ปล่อยมันกี่ปล่อยมัน
เอาเรียกกินให้รวดงาม
กลัวมันจะนี่พันลูกเลยปล่อยอันนี้
สีเข้มเลยนะ
สีเข้มเลย แม่ออกสีขาวพี่น้องเอ้ยแม่ขาวแม่ขาวนวล ลูกออกมาเข้มถูกใจเลยครับพี่น้อง นะ
เชือกมันยาว
มันยังเหยียบอยู่
ดึงมันออกไปเลย
ยังเหยียบเชือก เออ
มาสิคุณแค่
อ่ะพี่น้อง ทองพูน ตัวใหญ่นั่นทองคูนครับเนาะอันนี้คูนนู่นยืนกินอยู่นู่นคูน อันนี้บักพูนนี่ บักพูนบักเพิ่มบักพูนนี่ ประคองมันลุกดิ
ลุกลุกลุกครับ
อึบอึบเออเอา อึบลุกอึบเออ อึบอึบอึบโอ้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 ประคองไว้งามประคองลูกไว้เออประคองลูกไว้โอ้ เดี๋ยวไว้ลูก
มันยังเสียวนมอยู่ด้วยนะ เมื่อกี้ลูกไปเตาะถึงนิดนึง เสียวนมอยู่
โอ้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  เดี๋ยวลูก โอ้ ลูกชายบักพูน อันนี้ซื้อว่าบักพูน
เดี๋ยวสั่น
บักพูนบักเพิ่ม บักพูนบักเพิ่ม
สั่นเมื่อกูเลยเตียนเมื่อเลยนะมึงมา
<laughs> บักพูนเพิ่มไปไหนลูก
มันฝนมาตกมันสูงก็ได้ฝนมัน
ก็ฝนมันตกไอ้มันจะออกอยู่โน่นเลยเอาเข่ามา
พวกผีมันอยู่นู่นเด่น ให้มันออกข้างนอก แต่มันก็เด้งมันลูกเออเด้งลูกออก
พี่น้อง แข็งแรงไหมครับพี่น้องแข็งแรง
มันยังไม่ ท่วมลงไปคูดิ ใช่ท่วม
ไว้ดูดึงถ้วยจะ
ดึงจะพูดจะพูดด้วยกันดึงดูจะเอาดิแต่
ไว้แม่มึงพองวยจะออกลูกสั่นระเวิก
ดึงด้วย
<laughs> สั่นระเวิกเลยแม่มึงนี่ เอาประคองลูกไว้หนูประคองลูกไว้เออ ประคองลูกไว้
ตัดไม่แค่นี้แหละ
จำนี่แหละกิน
กูมีน้องอันนี้ ยาให้กินทุกคน กินนะวัน
มันรู้ว่ามันจะได้นอกมันไม่กิน พาเช็ดตัวมึงแหละไม่ต้องอันนี้
ลูกมันค่ะลูกมัน
พูนเอ้ยไปไหนลูกมานี่ถอยมานี่
ไอ้ฝนนี่
<coughs> ออกพร้อมฝน <coughs> โอ้โอ้ โอ้ มานี่มานี่ลูกมานี่
เห็นบ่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  อันนั้นเอาออกแล้วนะ มีตัวบ่งาม
<laughs> ตัวเล็กเอ้ยตัวเล็ก นั่นครับเวลานี่ก็พากันอยู่ทางในหมดเลย มาจับโทรศัพท์ไอ้ปูเทจะขยับลูกมา
เดี๋ยวมันก็นั่นหรอก
มันจะตกน้ำนั่นเองเนาะ
อันพ่อไอ้ป่าคือคำแท้
มันยังไม่ค่ำเลย
มันเหลือปูในถังเลยที่สองอันสองอันประมาณสองถัง
เอาก็ไหนจิตแต่งไหนจิตบันนะเว้ย
แล้วไปแล้ว
ฮะ
แล้วไปแล้ว
นี่
ปูนที่เหลือเนี่ยจะขึ้นไว้นะ
ขึ้นมาไกลในร้องนี่ไง เออ บักทองพูน ทองคูณก็ไอ้พูน บักพูนเพิ่ม พูนเพิ่มมากับฝน
เข้มอีหลีว่ะ
สมกับใจ ใจคิดอยากได้สีนี่เนาะ มันมาให้
นี่ผสมบ่เนี่ย หรือว่าทับเอา
ทับเอาตัว
ทับตัว
ทับพ่อไอ้ติ๊ติ้ง
โอ้ ไปพอได้ผสม
เออ พอมันออกสีนั่นเลย นั่นน่ะ แต่มันมา วันนี้มาสีเข้ม <coughs> สั่นระวึกเลยแม่มึง งามออกลูกทุกเที่ยวเลยสั่นระวึก ทีก่อนก็ไข่หนาว <laughs> มันก็สะบัดเลยเด้ ถูกใจเลยน้อยเอ้ย ได้ลูกชายอีกแล้ว ได้ลูกชายอีกแล้ว มาดูสีวะ สีถูกใจเลยลูก
ลูกมันขี่ได้นี่
เออ ยัง
ขี่ได้ ขี่ได้นี่
ขี้แตกนี่
ขี่ งามกับบ่แม่นนะ
เอายังไม่ทันเลย ฝนตกมาเลยเอาเข้าร่มก่อน ไหนจีตัวนี้เอาจีออกได้ <coughs> ฝนนี่ตก พี่น้องเอ้ย ดูแข็งแรงอยู่ครับ ลูกแข็งแรง สมาชิกใหม่ของบ้านครับผม ครับผม คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ